ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมทางช่องโพดโพ
สวัสดีครับ
Channel ของเรานะครับวันนี้ผมนะครับรุ่งเลิศวิไลฟาร์มแพะอุบลนะครับกับคุณพี่
ครับผม
จ้องจ้อง
หลัด
รัตดาฟาร์มนะครับเป็น
แพะแอนปูนา
พระฟาร์มแพะ and ปูนา
ใช่ครับผม
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มแพะเพิ่นนะครับพี่น้องหลังจากเพิ่นเลี้ยงปูเพิ่นเลี้ยงแพะพร้อมนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมเนาะ
เรื่องธรรมศาสตร์
เชิญครับเชิญ
แบบโอ้มีเถียงหน้าหน่อย
ครับ
โอ้ยงี้ฟัง
คันคายรีสอร์ทครับผม
โอ้คันนี่บ่คันค่ายรีสอร์ทบ่ครับ
แมนครับผม
พี่นอนนี่บ่
แมน
โอ้เป็นเตาไฟจุดที่มาแล้ว
ก็อยากขั้นหลายก็แก้ออกแก้ผ้าได้ขั้นหลาย
โอ้แขกรับเชิญเท่าหลายนะครับวันนี้พี่น้องเข้ามายามหลาย
อ้าวบอกขั้น ขั้นมาสิ
ของฝากนี่แหละของฝากนี่ยังจะฝากพี่น้องกับวันนี้อะไรนี่ของฝาก
นะครับ โอ้ขอบคุณครับ นี่พี่น้องมีบักท่านนะครับบักท่านแซ่บแซ่บมาเพราะได้กินกับแซ่บแล้วนะครับ
ของฝาก
แซ่บหลาย
กินหน่อยแซ่บหน่อยกินหน่อยแซ่บหลาย
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งโอ้พี่น้องเบิ่งฟาร์มแพะเพิ่นเด้อครับนี่เด้อฟาร์มแพะเพิ่นนะครับโอ้รู้สึกว่าพ่อเพิ่นมาตรฐานเลยครับใส่ไม้ไผ่มัดไปพร้อม
เชิญครับ ครับผม
หลังจากออกเหล็ก พาพี่น้องมาชม พี่น้องมาชมฟาร์มแพะโอ้แพะเพิ่นโอ้ออกกันเลยเดี๋ยวเขามากันบักละ กีฬาเขามาโอ้แพะเพิ่น คือมีตัวงามแท้บุนี่
ครับ
เอาเด้อบานนี่พี่น้องครับโอ้แพะ
ที่โทรศัพท์
โอ้มีแต่ตัวงามแท้ต้นนี้
ยังเลย
ปุ้ย
ทำรายการอยู่
โอ้นี่นะครับพี่น้องนะครับฟาร์มแพะเพิ่น
ถ่าย
นะครับฟาร์มแพะเพิ่นกะ
เดี๋ยวจะออก
ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทุกโตนะครับแพะที่นี่นะครับแต่ละโตนี่ก็อ้วนนะครับเนื่องจากว่าอ้วนเพิ่นก็ให้กินเฟี้ยง
ด่วนไหม
กินหญ้ามัดนะครับเป็นหลักนะครับนี่ก็ขาดบ่ได้คือแคลเซียมนะครับตัวนี้คือแคลเซียมขาดบ่ได้
แมน
เกียร์
อันนี้เจ้าเรนเจอร์
เรนเจอร์นะครับ
ตัวแรก
เรนเจอร์
โอ้ยคืออ้วนดีเลยครับพี่ เรนเจอร์นะครับ พี่คิดจังไหนคืออยากเลี้ยงแพะเดี๋ยวถามความรู้สึกว่าเห็นคนอื่นเขาเลี้ยงบ่หรือว่าจังไหนเป็นจังไหนคืออยากเลี้ยงแพะมันมีที่ไปที่มาจังไหนครับ
อันดับแรกคือแรงบันดาลใจนี่มาจาก บอกตรงว่ารุ่งเลิศวิไลฟาร์ม
โอ้ขอบคุณครับ
นี่แรงบันดาลใจคือแม่บ้านเพิ่นเบิ่งแล้ว
เออ เออ
แล้วก็ฟังเว้าทั้งหยังเฮาบ่ได้เอาแค่คำเว้า
เออ
คือวิเคราะห์ตลาดแล้วว่า
เออ
คนกินมันหน่อยกว่าคนเฮ็ด
เออเออ
ผลผลิตมันออกหน่อยกว่าคนกิน
เออ อืม
เฮาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลิต
ครับ
แล้วก็เลยอยากเฮ็ดอยากมีรายได้ในอนาคตเพื่อ้เขาสิเลี้ยงเฮาได้อยู่แล้วล่ะนะครับก็เลย
โอ อยากมีรายได้
ตัดสินใจโทรไปปรึกษา
อื
บ่พอเอาพอไปพันมาพอนี่ครับผม
ม
นะครับของคุณภาพ
เรนเจอร์ เรนเจอร์นะครับตัวนี้เรนเจอร์นะครับก็รู้สึกว่าเลี้ยงแพะแล้วเป็นยังไงพี่
ครับผม โอ้อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเนาะแต่ว่าตอนนี้มันได้ขายเนาะมีแต่เลี้ยงอย่างเดียวไปก่อน
จับ ยัง แมนครับ
อ๋อเพราะ
ไข่เกลียด
ว่าหมายความว่าเขายังหน่อยเนาะ
ไข่เกลียดเลยเว้ย
ถูกต้องครับผม
เขายังมีหน่อย
แมนแต่สิมี
เนี่ย เออ
มีสิหมุนเวียนทุนหนึ่งคือการเอาวัยรุ่นมาวัยรุ่นตัวผู้มาขุนขายเพื่อมีเงินหมุนเวียนบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม
เออ อืม เออ เออขุนก็เลยขุนเนาะขุนขายไป โอเคตัวนี้เป็นตัวแม่บ่ครับ
ตัวนี้ ตัวแม่ครับนี่มาครับ
โอ้ตัวนี้งามเนาะครับเนาะ
แมนครับ
งามงามงาม
อันนี้มาจากรุ่งเลิศวิไลฟาร์มอีกนะครับผม
โอ้ ยสุดยอดสุดยอดครับสาวสาวด้วยนี่
ชุดสวยชุดสวย ครับผม
สาวสวยสาวสวย นะครับแพะมีแต่ตัวงามๆ
ครับ
บ้านนี้เจ้าของกันนอนเฝ้าแพะอยู่นี่บ่พี่
แมนครับ ถ้ามือใดบ่หนาวแห้งก็มานอนเทิง
โอ้ถ้าหนาวแห้งก็ไปนอนซุ่มเฮาทั้งล่าง
แมนครับผม
โอ้อันนี้คือให้กินเฟี้ยงเนาะให้กินเฟี้ยงกิน
ก็สิมีให้อาหารหมักเช้าแลง
เสาแรง
กลางเว้นแล้วก็
เฟี้ยง
บ่ายๆเฮาก็สิปล่อย
อันเป็นหยังคือหอยบักกะลิงไว้ทุกตัวครับพี่
โอ้ยลูกสาวเพิ่น
โอ้ลูกสาวแม่บ้าน
แมน
โอ้แม่บ้านเพิ่นมัก
แมนครับ
เออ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 
เบิ่งครับของคุณภาพเบิ่งโตมันสวยหลังเที่ยง
เออ หอยบักกะลิงไว้ทุกตัวเลยเนาะ
แมนครับ
เอองาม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 
มันจะไปเฮ็ดคือเขาบ่บัดนี้
โว้ยผมหอยบ่ได้ฟาร์มผมมันหลายแห่ง
เออ
บ่ทนซื้อปัญหานั่น
โอ้โอ้โอ้
เออซ้ำนี่ก็พอซื้อได้อยู่คันบ่หลายซ้ำนี่
เฮ้ยมันจำได้แหละ
เออ แม่นจื้อได้จื้อได้จื้อได้
เจอเจ้าของได้ให้จับเสือเลยคุณ
ปกติบ่ให้จับ
เอา บ้านนี้ของพี่นี่มีจักโตอย่างนี้ในฟาร์มเฮานี่มีจักโต
เบิดแล้วเบิดแล้ว
มีอยู่17ตัว
มี17โตเนาะ
รวมเด็กหน่อยพร้อมเด้อ
โอ้รวมเด็กน้อยแล้วมี 17โตโอ้
ครับผม แต่ว่าแม่ท้องอยู่นี่มีอยู่5แม่ครับตอนนี้
โอ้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  เอ้าต้นน้อยๆไปใส่เบิดพี่ต้นน้อยๆโอ้ต้นน้อยอยู่พี่บ่
นี่ครับ ครับผม
โอ้ต้นน้อยอยู่พี่
ผลน้ำทั้งผลน้ำผล
โอ้ทั้งผู้นำโอ้ขังไว้ผู้นำ
ครับผม
โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นเลี้ยงแพะนี่เพิ่นก็มีรายได้เสริมนะครับถือว่าเป็นอาชีพเสริมซึ่งพูดถึงว่าค่อนข้างตลาดแพะเนี่ยมันต้องการสูงนะครับเพราะว่า แพะบ่พอขายพี่
แม่น
แพะนี่บ่พอขายเพราะว่า ตลาดเนี่ย คนนิยมบริโภคหลาย
ครับ
คนทางอื่นนะบ่แม่นบ้านเฮาอาจจะเป็นพวกจีนพวกเวียดพวกนี้เขาบริโภคหลายเขาก็เลยแบบแพะมันบ่พอขายบ้านนี้เฮาเลี้ยงเองเนี่ยเฮาก็ประสงค์ที่จะได้เงินจากโตแพะนี่แหละแต่ว่าเฮาเลี้ยงแรกๆเนี่ยเฮาใจเย็นๆเด้อ
อืม แม่น อืม
ใจเย็นๆบ่ต้องฟ้าว
ครับ
นะครับบอกพี่น้องเกษตรกรเฮาเนี่ย ใจเย็นบ่ต้องฟ้าวเดี๋ยวก็ได้เองนะครับเงินนี่มันอยู่ในโตแพะนี่แหละเดี๋ยวก็สร้างเอง
บ่ รู้ว่าเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูก
เออ
ผมตั้งเป้าไว้ที่ ปีที่สาม ปีที่สามนี่สิยังบ่ได้เห็นทุน
แม่นถูกต้องครับพี่
ปีที่สี่ที่ห้าจังค่อยสิเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาผม
แม่นแม่นแม่นถูกต้อง
มุมมองผมแบบนั้น
คือพี่คิดง่ายๆว่าถ้าเฮาเลี้ยงแพะนี่เนาะหมายความว่าเฮาเลี้ยงแพะตัวหนึ่งนี่เนาะลูกมันสิออกปีหนึ่งนี่ก็สองเทื่อเนาะ
ครับ
ปีละสองเทื่อถ้าออก สองตัวนี่หมายความว่าเฮามีลูกเฮามีแพะเฮามีเอาสิเฮากินเฮามีแม่พันธุ์อยู่10แม่เนาะ
ครับ
มามีแม่พันธุ์10แม่นี่สมมุติว่าเฮาเลี้ยงไปปีหนึ่งเฮาสิได้ลูกนี่อยู่ประมาณ20ตัวแม่นบ่
แม่นครับ
บาดนี้เฮาบ่ต้องเอาปานนั้นดอกเฮาเอาแค่15ตัวก็พอ
อืม
ถัวเฉลี่ยตัวที่บางตัวมันก็ออกตัวเดียวบางตัวก็ออกสองนะนี่คือแม่สาวเนาะ
แม่น แม่น ครับผม
มันสิออกซ้ำนี่
อ่า
บาดนี้ ปีหนึงนี่ได้15ตัว2ปีได้30 ตัว
30 ตัว
บาดนี้ใน2ปี30ตัวนั่นตัวที่มัน15ตัวแรกนั่น
อืม
มันอุ้มท้องอีกแล้วเด้นั่น
แม่น
มันสิออกอีกแล้วเด้นั่น
ไปปีที่สองเขาสิได้คูณอีกสอง
คูณไปอีกนั่นแหละคือแพะ
แม่นครับ อ่า
บาดนี้ถ้าเขามาขายเป็นเงินนี่ตัวละ 4,000 5,000 หรือตอนนี้ราคาแพะที่สหกรณ์แพะแกะอุบลรับซื้ออยู่นี่ก็โลละ140 บาท
อืม
ผมว่ามันค่อนข้างสูงนะพี่เนาะนี่คือมันเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
ครับผม แมน แมน
สำหรับเลี้ยงปูแล้วก็มาเลี้ยงแพะเติมไปอีกเติมกันไปอีกเรื่อยๆมันก็เป็นรายได้สร้างรายได้เฮาแต่ว่าปีแรก2
เลี้ยงแพะ ครับผม
ปีนี่ต้อง
อดทน
บ่เป็นอดทนเลยพี่ต้องทนอด ต้องย้อนไปเฮาต้องทนอด
<laughs> แมน แมน ถูกต้องครับผม
เพราะว่าต้องทนทุกอย่างเลยโอ้ยสมปีเลยมาไงว่า
เออ มากมายหลายรายจ่าย
เขาก็ว่าได้กินพี่น้องตั้งเทื่อปวดขี่ขวดคอกแพะกับบ่กล้าลงไปขี่ยันมาแล้ว
สวัสดีครับ
เอ้ยนั่นแหละมันเป็นจังซั่นฮะ
มีสองอย่างนะคุณ ทนอดก็อดทนได้แค่นั้นเนาะ
ต้องทนอดห้ามอดทนเด้
แค่นั้น
เอา
เลี้ยงแพะต้อง
ได้แค่นั้น
ผู้ซอยผู้ซอยกันนะพี่นะ
ทนอด โอ้ท่านผู้ซอยสวัสดีครับมานี่นะครับเป็นผู้ซอยบ้านไหนนี่
สวัสดีครับ ครับผม บ้านน้องแต่น้องสำราญเท่านี้แหละครับ
บ้านน้องแต่นนสำราญผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เลี้ยงคือกันเนาะเออเพิ่นก็เลี้ยงคือกันนี่เพิ่นก็เลี้ยงคือกัน
เป็นผู้ซอย แม่นครับ กะ เพิ่นเอา
สวัสดีได้
เอ็กโตล่ะ
จากลุงเลยไปได้ฟาร์มไปอยู่
โอ้เอาจากฟาร์มลุงเลยไม่ได้ฟาร์มแพะไปซีโตเนาะ
ซี่โตบ่ซี่โตผู้ใด แม่นผมมีพัน
โอเคโอเค
ครับ
เอ
ขึ้น
อ
มาพี่
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวสิได้
เผยโฉมหน้าเนี่ยมา
นี่พี่น้องกำลังรับชมอยู่ทั้งบ้านอยู่พี่น้องสิได้ฮู้ว่า
โอ้ย ครับผม
นี่เพิ่นเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่เพิ่นยังมีเวลามาเลี้ยงแพะแสดงว่าเลี้ยงแพะนี่บ่ได้ยากเลยเนาะ
บ่ยากครับ
บ่ยากเลย
บอกเลยว่าบ่ยากบ่ได้อย่าไปคิดยากว่ามันสิวุ่นวาย
เออ เออบ่วุ่นวายเลย
อ่า บ่
เออบ่วุ่นวายเลย
ก็คือ ถามว่าวุ่นวายส่ำใดแต่เฮาแบ่งสรรปันเวลาได้
อืม บ่มีปัญหา
ก็บ่ถือว่าเป็นปัญหา
โอ้บ่เป็นปัญหาเออบาดนี้คอกเฮานี่ลงทุนจักบาทพี่ซ้ำนี่คอกเฮา
ครับผม จริงโอ้ ของผมบ่ได้วางแผนมาเพื่อเลี้ยงแพะแต่ว่า
หลายบาทอยู่บ่ โอ้
ผมใส่ใจไปหลายครับตัวนี้แค่ 80,000บ่แพงดอกเออ
โอ้ก็คือเฉพาะโรงเรือนนี่เนาะ
ครับผม
80,000เพราะว่าเฮาบ่ได้อ่านว่าเฮาสิมาเฮ็ดเลี้ยงแพะแต่แรกเฮาก็เลยกะว่าเฮาสิเฮ็ดเถียงนาหน่อยหยัง
แม่น สวยๆงามๆเน้นไม้ครับผม
ก็ไว้พักไว้หยัง
พอดี
<laughs> เออ
งานแพมาโดนใจซะ
งานแพะมาโดนใจ
ก็เลย
เออ
จัดให้เลยครับผม
จัดให้ตามคำขอ
ครับผม
นะครับ โอ้แพะเพิ่นก็มีแต่ตัวงามนะครับก็กินเฟี้ยงแน่นะเห็นบ่กินง่ายนะครับ พี่น้องกินเฟี้ยง กินหญ้ามัก กินเฟี้ยง
ครับ
กินโอ้สมปีกินเนาะ
แมนครับ
ปล่อยไปนี่ได้ปล่อยบ่ครับพี่นี่ปล่อยได้บ่
ปล่อยครับ
แล้วเธอปล่อยเลยบ่
บายบายกับปล่อยแล้ว
โอ้ปล่อย
2-3 ชั่วโมงปล่อยให้เขาแล้วก็
แม่นๆ เฮาควรปล่อยช่วงประมาณแดดร้อนๆเพราะว่าหมายความว่าถ้าเฮาปล่อยช่วงมันเย็นเนี่ยพยาธิมันยังอยู่เทิงอยู่
อืม
หมายความว่าถ้าเฮาปล่อยตอนเช้าหรือตอนอากาศเย็นนี่พยาธิบ่ลงพื้น บาดนี้แพะเนี่ยมันจะแพ้พยาธิไว
อืม อื ม
มันต้องทายคือจังพี่กินสดนี่ก็อาจจะเดือนหนึงทายเทื่อนึงเลย
ครับ
ทายพยาธิเฮาต้องจัดการแม่นต้องจัดการทายพยาธิเดือนละเทื่อเดือนละเทื่อไป
โอ้เดือนละเทื่อ บัดนี้
แม่น
คือจังแม่ท้องแก่ดิเฮาทายพยาธิได้บ่
ได้ครับทายได้ก็
อันนี้ใกล้คลอดแล้วไอ้พวกนี้
แม่นทายได้ทายได้ตามเขาเรียกว่าตาม
ระยะ
บอกครับตามปริมาณยาอยู่ข้างขวด
เวลา
มันจะเขียนบอกเลยว่า1ต่อ1 1ต่อ10 1ต่อหยังก็แล้วแต่1ต่อ20 แล้วแต่
ครับผม
นะครับแล้วแต่อยู่ปริมาณข้างขวดเพิ่นนั่นแหละเพิ่นจะ
คือจังตัวนี้ยาถ่ายก็ประมาณซีซี
บอกเฮา ตัวนี้ใส่อยู่ประมาณจัก3ซีซีก็ได้ครับน่าจะ3เกือบ30โล โดยประมาณนะครับใส่ได้ใส่ได้ตัวนี้ก็ใส่ยาทายพยาธิภายนอกภายในเขาธรรมดานี่แหละ
ครับ
บ้านนี้ ให้พี่เนี่ยฝากถึงพี่น้องทั้งบ้านที่เบิ้งช่องโพดโพ Channel ของเราเนี่ย
ครับ
ว่าพี่น้องเนี่ยอยากสิสนใจอยากจะเลี้ยงแพะนี่พี่น้องจะมาเบิ้งกับพี่ <coughs> ที่อยู่ใกล้ๆนี่มาเบิ้งกับพี่จังได
ครับผม
พี่หนึ่งฝากพี่น้องเฮา
ครับ ก็ สำหรับพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นอยู่โซนไกลๆ อำเภอศรีเมืองใหม่เนาะครับเนาะ
เออสีเมืองใหม่
ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ ทาง รัตดาฟาร์มแพะแอนปูนาครับผมเพิ่นสิอยากมาเบิ่งงานเบื้องต้นเบื้องปลายบ่ทันมี คือเบื้องต้นซะก่อน
เออเออเออ
นะครับคำปรึกษาหารือเฮาก็คุยกันได้นะครับไปเรื่อยๆไอ้เรื่องพ่อแม่พันธุ์นี่ บ่ยากครับเพราะว่าผมมีรุ่งเลิศวิไลฟาร์มอยู่แล้วแล้วก็ผู้ใดเพิ่นสิอยู่โซนอยู่ใกล้ๆทางเดชอุดมทางนี้ก็แถวหน้ากระแซงนี่ครับนี่ครับรุ่งเลิศวิไลฟาร์มติดต่อเพิ่นได้เลย
เออ เออกะ จังมาเบิ่งน้ำกันเนาะจังมาเบิ่งฟาร์มผมก็ได้นะครับก็พอมีแบ่งปันพี่น้องไป
แม่นครับผม ครับผม
นะครับแต่ท่านผู้ซอยมาแล้วบ่
คุณซอยครับว่าพี่ว่า
ท่านผู้ซอยมาอันสัมผัสในจักหน้อยนะครับนี่นะครับพี่น้อง
นี่ อยู่นี่มีอยู่สามฟาร์มเลยเด้
เพิ่นเลี้ยงจักโตฮะ
สามฟาร์มเลยเด้แม่นของคุณซอยนี่ก็
สามฟาร์มแล้วบ่ที่ท่านผู้ซอยมาตรงนี้
นี่ก็ฟาร์มหนึ่ง
เดี๋ยวให้ท่านผู้ซอยแนะนำโตแล้วก็บอกพี่น้องเฮาทั้งบ้านแน่ว่าผู้ซอยเลี้ยงอยู่ไสเลี้ยงจักโตแล้วนี่เดี๋ยวพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่
อ๋อครับครับ
ครับซื้อว่าจังได
สวัสดีครับผมนายทองจันทร์สายแววเนาะครับเนาะเป็นผู้ซอยพยาบาลหมู่16
ครับ ครับ หมู่16หมู่นี่คือหมู่16 เนาะ
ตำบลนาค่ำนะครับ
แม่นครับผม
ครับผมของตำบลนาค่ำนะครับ
โอเคโอเค โอเคตำบลนาคำ
ครับผม
ครับผู้ซอยเลี้ยงอยู่ไสครับนี่
ก็เลี้ยงอยู่โซนทางหน้าครับ
อยู่ทางหน้าเนาะ เดี๋ยวสิ
บ่ไกลกันจากนี้
ฝากกันไปนี่อยู่ประมาณ 500 โลเนาะครับเนาะ
โอเคบอกไกลกันเลี้ยงจักโตครับอยู่นี่
ตอนนี้
โดยส่วนตัว
คัน ด้วยส่วนตัวเองอันเป็นมี4ตัว
สี่โตโอ
เอามาจากไสเอามาจากไส
้
เอามาจากรุ่งเลิศวิไลฟาร์ม
โอเคว่าเป็นหยังหมายความว่าคือผู้ซอยเลี้ยงสี่โตแล้ว
ครับแม่นครับผม
จะว่า
ครับผม
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ผลผลิตเนาะยังบ่ทัน
งาม
ครับยังครับ
ออกลูกเนาะ
ยัง
ยังครับตอนนี้
โอเคเดี๋ยวรอเบิ่ง
เริ่มต้น ครับผม
กำลังเริ่มต้น
ผลผลิต
ยังเริ่มต้นอยู่
ยังเริ่มต้นอยู่แสดงว่าก็มีคนมาเลี้ยงน้ำนะครับในหมู่บ้านเดียวกัน
ครับผม ครับ
ดีเลยนะครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับมีหยังก็สิได้แชร์กันนะครับอยู่ในบ้านเดียวกันเพิ่นเลี้ยงน้ำกันกับพี่รัตนะครับท่านผู้ซอยท่องจันทร์เพิ่นเลี้ยงน้ำกันกับพี่น้องนะครับสนใจก็จังมาเบิ่งกับผู้ซอยกับพี่รัตได้
ครับผม
นะครับแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากฝากพี่น้องว่าพี่น้องจะเลี้ยงแพะเนี่ยพี่น้องก็ต้องคำนึงถึงว่า พี่น้องพร้อมซ้ำใดนะครับบ่ว่าจะเป็นโรงเรือนบ่ว่าจะเป็นเงินทุน
อืม
นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับของแพะเนี่ยพี่น้องจะต้องมีการตรวจเลือดนะครับแพะเนี่ยจะต้องตรวจเลือดทุกตัวนะครับเพราะว่าโรคแพะเนี่ยมันติดคนนะครับตรวจเลือดเพื่อหาโรคแท่งติดต่อบ้านเฮาเอิ้นโรคแท่งติดต่อนะครับถ้าภาษาทางการเพิ่นเอิ้นโรค บูซิโลซิสนะครับมันเป็นโรคติดคนเพราะฉะนั้นต้องตรวจเลือดถ้าฟาร์มไหนมีการตรวจเลือดนะครับพี่น้องขอเบิ่งผลเลือดได้นะครับเบอร์หูติดบางฟาร์มมันก็บ่ติดเบอร์หูเพราะว่ามันไปก่อแล้วมันขาด
อืม
หูมันแหว่ง
ครับผม
การจะห้อยข้อไว้หรืออาจจะทำสัญลักษณ์ไว้ว่าตัวนี้คือเบอร์นี่กับเบิ่งมีผลเลือดนะครับที่ชัดเจนกับเป็นสิ่งที่ปลอดโรคแล้วก็เลี้ยงแล้วก็แจ้งปศุสัตว์อำเภอเพิ่นแน่เพิ่นสิได้มาเบิ่งเฮา
แม่นครับผมแม่นครับผม
เวลามีปัญหา เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ลาพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ